น้ำสูงมากเลยนะตรงนี้เราก็อยู่ไม่ใช่ว่าเตี้ยๆนะ
นี่ครับหมู่บ้านร้าง หมู่บ้านร้าง
เพราะว่าตอนน้ำตอนเขื่อนแตกนี่น้ำสูงมากเลยนะตรงนี้เราก็อยู่ไม่ใช่ว่าเตี้ยๆนะ
นี่ปั๊มปตทนะเราจะบอกให้ก็ อันนี้กาซวนเนาะ กาซวนดีเซลก็คือสิบเก้าอ่า สิบเก้าพันกีบ แล้วเขาอ่านเขาเรียกว่า สิบเก้าพันกีบแปดร้อย ก็สามสิบบาท ถูกกว่าเรา เช้า The People ครับเราออกเดินทางจาก น้ำตกนะครับ เซพะเนาะเรานอนที่เซพะนะครับก็มีกลางจุดกลางเต็นท์มีห้องนงห้องน้ำอยู่เนาะเนี่ยนะครับถ้าไปขวานี่ก็ ตะเซปองไหล <laughs> ฝนตกงี้ลุยไปก็ขอแนะนำเป็นสี่คูณสี่ยิ่งเป็นยางมัดนี่จะ safe มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นยาง
เอทีก็ได้
เอสที นี่ก็สนุกหน่อย ถ้ามีฝน
<laughs>
ไม่บอกว่าไม่ได้นะแต่สนุกหน่อยอ่านู่นนะครับลานกางเต็นท์เรา เมฆหมอกมาล้อเล่นอยู่ข้างทางบิวเป็นลาน หัวค่ำเราก็โอ้โหร้อนอบอ้าวมากพอตกกลางคืนเรากำลังหลับๆเนี่ยมาแล้วฮะฝนประมาณนี้ครับ แล้วก็
แต่มันมันมันไม่มีลม
บรรยากาศดีครับ
เมื่อคืนนี้มีตอนอะไรนะ
เอื้อ
เหรอ
ลื่น
ตอนประมาณ ตีสี่อ่ะมีลมอยู่
อันนี้ครับมาเที่ยวลาวใต้ฤดูฝนยางมัดเป็นดีที่สุดครับ
ตอนไปนอนอ่ะ
ดูดูขับสองยังมาได้เลยนะ
ไหน
ขับสอง
อ๋อ
อันนั้นก็ของแท้นะ
โอ้สู้สู้เขาไม่ได้แล้วครับ
ขับสอง
นี่ครับขับสองของแท้
โอ้เขาเขา เขาอยู่ชายแล้ว
เอ้าตอนแรกนึกว่าคูโบต้าไม่ใช่นะครับรถจีนนะ
เครื่องจีน
เครื่องจีนแต่ถอดแบบ
เรียนตัวเรียนแบบคูโบต้า
คูโบต้าเลยครับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย สิบเอ็ดแรง นี่ทางที่เรามานะครับ เรามาจากทางนี้เราจะไปอีกทางหนึ่งไปทางไหนนะคุณกิ๊กไป
ซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปเข้าอัตตปือเลยค่ะ
ไม่ไม่คือ เออเราไปอัตตปือสนามไซ
ไปสนามชัย
สนามชัยเขต <laughs> สนามไซนะครับโอเคนะ
นู่นอยู่ตรงที่แตกตรง
อ๋อ
น้ำท่วม
มีมีเราจะไปเห็นบ้านร้างมั้ย ครับไปครับ ไม่ได้ option โทรศัพท์ใช้เท่าที่ใช้โอ้มีน้ำตกผ่านถนนด้วยนะครับอืม ลำคลอง ช่วงน้ำมาแรงๆก็น่าจะโอเค ตอนนี้ไฟฟ้าดับนะครับ แล้วก็ถ้ามาก็คงจะบ่ายๆอารมณ์เมื่อ สี่สิบปีหรือเกือบเกือบห้าสิบปีสะพานไทยที่แบบ ฝนตกหนักๆอะไรหนักๆไฟดับแล้วก็รอนู่นเที่ยงเที่ยงบ่ายๆมานะครับ ตอนนี้เพราะว่าเขาเรียกแรงดัน มันตก นะครับหรือว่ารอหน่วยซ่อมหน่วยอะไรเช็คเนี่ยอาจจะเดินทาง ค่อนข้างลำบากในช่วงฤดูฝน ถ้าเป็นบ้านเราก็ ไม่เกินสิบห้านาทีครับ สายไหม
ถูกด่า
ด่ากระจาย ไม่เว้นแม้แต่เบอร์ผู้ว่าการนะเบอร์ต้นนะโดนก่อนเลย นะครับประมาณนี้
ด่า
ต้องโดดไปบังถูกบังคับไปโดดไปให้ตีนะครับสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆนี่
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่นะครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวกลับบ้านเอง คนอื่นไปไล่ไปต้อนมันมันหนีนะมันจำความได้ ไอตัวหัวหน้าฝูงมันนะ
ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมีย
เดี๋ยวคนก็ นี่แหละไอจ่าฝูงมันเดิน
ฉันชอบงัวงัวอ้วนอ้วน
หญ้าเยอะ
ชอบ
เนื้อมันแน่นนะวัวพวกเนี้ย
แต่บาง ใช่
ชอบเพราะมันกินไปด้วยออกกำลังกายไปด้วย
ไม่แต่ อืมนี่ไอตัวนี้ท้อง
เนี่ยตัวนี้จับขึ้นรถไปเลยเนี่ยได้กำไรอะเนี่ย
ใช่ตัวนะครับสะพานนี้แห่งที่สี่
แรง
สมองภาค เป็นมีภาษาไทยบรรยาย สะพานมิตรภาพ นี่ฮะน้ำน้ำตก <laughs> น้ำน่ากลัว
น้ำตกเล็กๆแต่ก็แรง
นี่ไหลไปเขื่อนใช่ไหมครับ
มันไหลวน
อ๋อ อุ้ย
ไปมันเป็นน้
ถ้าแรงๆน่าจะ
ผมล้มลบ
ถ้า
ำมันเล็ก
ถ้าแรงๆน่าจะถึงถนนเนาะ โอ้
ถ้าแบบมันตกหนักอะถึง
อืม
มันไหลไปค่ะ
ถนนนี้ถนนน่าน่าจะเพิ่งปรับเกรดใหม่
มันก็เข้ามาใน
ใช่
มองดูชายๆหญ้ายังไม่สูง ประมาณเดือน
เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์นักเลงเต็มถนน
ได้เวลาออกหากิน
เอ่อ
มันจะไปเองเนี่ยประมาณห้าโมงเนี่ยมันก็จะเดินกลับ
ตัวซิ เดินกลับ หัวหน้าทีมมันบอก อ้าวไอ้นี่เริ่มเกเรละไม่เดินละหรือว่าอยู่แถวนี้ละพื้นที่แหล่งทำกิน มันเดินมันก็จะทักทายกันเฮ้ยเฮ้ยไปทางพุ่นไปทางพุ่น <laughs>
เหมือนง่อยๆนะสองสามตัว
ไอ้ตัวนี้ท้อง
รอกันรอกัน มองหน้าเมื่อไหร่มึงจะมารอนานแล้วนะ
มี มีท้องตัวหนึ่ง
เริ่มเริ่มโมโหเลย
<laughs> เดินช้าไงเด็กๆมันเล่นอยู่ข้างหลัง <laughs> ถ้าถ้าเป็นฤดูแล้งนี่ก็เนาะก็น่าจะ
ฝุ่นท่วม
ตลบเลยค่ะ
ฝุ่นท่วม
<laughs> เยลลี่
อย่างที่บอกว่าถ้านั่งข้างนอกหน้าเนียนหัวแดง
ไม่ต้องโป๊แป้งมาเลยอ่ะ
<laughs> ใช่
ใช่
เดี๋ยวฝุ่นโป๊ให้
บรรยากาศ
มองดูมันก็เหมือนสมัยเด็กๆไปบ้านพ่อคุณแม่คุณ อย่างเงี้ย
อืม โอ้สมัยเฮียเด็กนี่ก็ห้าสิบกว่าปีแล้วนะ
รถไม่เป็น
นี่ทางปรับใหม่
ใช่แล้วฝนมันเละ
เปิดเปิดลายใหม่เลย
ๆเอ้ยเอ้ย ได้อยู่นะ
โจอี้โจอี้
พี่โจอี้อยากใช้วินไหม
โจอี้อยากสนุกเปิดลายขวา
เปิดเปิดไลน์ใหม่เลย ช่วยชาวบ้านหน่อยชาวบ้าน
อ้วนบอกอยากใช้วินเปิดลายขวาเลยครับ
เออโจอี้บอกตั้งแต่ติดวินมายังไม่เคยชักวินเลยนี่หว่าเปิดไลน์เลย
เออ เออ
เออโจอี้บอกตั้งแต่ติดวินมายังไม่เคยชักวินเลยนี่หว่าเปิดไลน์เลย
พักเดียวชาวบ้านเอาบรรดาหึงเลย
เอ
เฮ้ยไม่ขาดหรอกชักวินก่อนไม่เป็นไรให้พี่นายเข้าไปอยู่ข้างหน้าเองก็ให้พี่นายเขาเป็นหลักวินให้ไม่เป็นไรให้พี่นายเข้าไปอยู่ข้างหน้าเองก็
อ โอ้
อย่านะดิน
เอาแบบสถานการณ์จริงดีกว่าครับพี่
ดิน ดิน ดินแถวนี้ไม่ใช่ดินบ้านเรานะอย่า
อย่าได้ซะ
เตือนก่อนนะ
เหนียวหนึบดูดเลยนะ
เหนียวเหนียวสุดยอด
เหนียวหนึบ
ลองไหนดี <laughs> มีหลายรอบ
ร่องไหนดีวะซ้ายดีกว่าดูมัน
เฮ้ยแต่มันน่าจะแข็ง
ได้ได้ทั้งคู่
มันมีน้ำยังไม่น่ากลัว
คือข้างข้างล่างมันแข็งแต่ข้างข้างบนมัน
อืม
เขาคือเขาเหยียบมันมันเรียบร้อยหมดแล้วเอาอัน
ดินใหม่ปรับใหม่
แน่นแหละ
นี้ลงอะรอแต่ลงยางไอเนี้ยมันมาฝนก่อน
ใช่
เออ
ถ้าเป็นรอบปีที่แล้วน่ะเละกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ลงไอเอาดินมาลงเฉยๆแล้วก็เหยียบไม่ได้เอาหินลงแล้วมันเละมาก
นี่เหมือนเขาผสมนะเอาดินผสมกับ
เออ
หิน
แล้วดินมันเหนียวมันเหนียวกว่าบ้านเรา
ใช่
โอ้ดินเหนียวกว่าบ้านเรา โอ้ล้างล้างรถนี่รู้เลยอ่ะ
ล้างไม่ยอมออก
เนี่ย
ล้างมือยังไม่อยากออก
เจอมา
ง่ายต่อรถของคุณ เราอุดหนุนแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น เรารีวิวรถยนต์ที่เราชอบเรามอบแต่สิ่งดีๆเรามีเพื่อนท่องเที่ยว เรามีมิตซูไททันส้มที่เป็นพระเอก แอดมินชื่อนายเพื่อเขามอบไปตายโย เราเรียกสุน ผ่านทางว่าเยอลี เราเรียกเพื่อนเพื่อคนดูว่าเดอะพีเพน เวลาตกใจเราร้องเออวิว เวลาลุยอยากอยากยอเวลาอยู่เพื่อนจัดครับจัด เรามีความสุขที่ได้เดินทางความสุขเราคือการขับรถเที่ยวชั่วโมงทัวร์ออนไลน์ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุด เรารีวิวเส้นทางแบบชั่วโมงทัวร์ออนไลน์เราดีไวง่ายกว่ารถของคุณเราอุดหนุนแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น เรารีวิวรถ ยนต์ที่เราชอบเรามอบแต่สิ่งดีๆเรามีเพื่อนท่องเที่ยวเรามีมิตซูไททันส้มจีเป็นพระเอกและเป็นชื่อนายเพื่อเขามอบไปตายโยเราเรียกสุนัขพันธวาเยอลีเราเรียกเพื่อนเพื่อนคนดูว่าเดพีเพื่อนเวลาตกใจเราร้องเออวิวเวลารู้อยากใจอยากเวลาอยู่เพื่อนจัดครับจัดเรามีความสุขที่ได้เดินทางความสุขเราคือการขับรถเที่ยว CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้
บรรยากาศดูน้ำตกครับ คือมันถ่ายให้ดูมันไม่เหมือนเห็นเองเนาะ
ไม่เหมือน
ใช่
ทีนี้ผมเลยไม่ค่อยถ่าย
ถ่ายเถอะจะได้อวดคนได้
โอ้โหไปดูก็เหมือนไปคุยไหนก็ไม่เห็นสูงมันอะไรเลย
เฮ้ย
ไปตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม ไม่ได้ไปแต่ทำไมรู้ใช่ไหม
อืม ก็เปลี่ยนไปเยอะนะถนน จากที่เคยเห็นดูคลิปดูเคิร์ฟตุ้ม
ต้นสูงขนาดไหน
แบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับสอง
ตอนนี้ก็เหมือนปกติ
ใช่เพราะว่าคือและอีกอย่างหนึ่งก็คือเวียดนามเขาปล่อย
เอาตัวเองรอดปล่อยออก ดีที่ตัวนี้ แตงจนกระจายทั่ว
ใช้ได้เลยนะ คงเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีสัญญาณครบไม่ต้องห่วง บางจุดอาจจะเบาก็ขยับนิดขยับหน่อยเดี๋ยวก็เจอครับ
เราอุดหนุนแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น
โอ้น้ำตก
เรารีวิวรถยนต์ที่เราชอบ เรามอบแต่สิ่งดีๆเรามีเพื่อนท่องเที่ยว เรามีมิตซูไททันส้มจีเป็นพระเอก แอดมินชื่อนายเพื่อเขามอบไปตายโย เราเรียกสุนผ่านทางว่าเยอลี เราเรียกเพื่อนเพื่อคนดูว่า the people เวลาตกใจเราร้องเออวิว เวลาลุยอาจยายยอเวลาอยู่เพื่อนจัดครับจัด เรามีความสุขที่ได้เดินทาง ความสุขเราคือการขับรถเที่ยว CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุด เรารีวิวเส้นทางแบบ CHANGOK TOUR ONLINE เราดีไวง่ายก็รถของคุณเราอุดหนุนแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น เรารีวิวรถยนต์ที่เราชอบเรามอบแต่สิ่งดีๆเรามีเพื่อนท่องเที่ยวเรามีมิตซูไททันส้มจี
ที่สองของลาวที่ส่งกระแสไฟฟ้าให้ประเทศไทย นะคะก็คือเขื่อนห้วยเหาะที่จังหวัดอัตตปือภูเขาอยู่ด้านซ้ายมือนี่ค่ะอันนี้ด้านบนมันจะมีที่เก็บกักน้ำที่เราทำเป็นเขื่อนแต่มันจะอยู่ฝั่งด้านโน้นเราจะอยู่สันเขาตรงนี้ค่ะ
ครับบรรยากาศเออเออครับ คิดถึง หนุ่มไทยใครอยากมาเป็นเขยต้องดำนาเป็นเด้อ บ้านเราหลังๆก็ใช้เทคโนโลยีหว่านแล้วใช้โดรนหว่านใช้นู่นนี่นั่นแล้ว แถบอยุธยาปทุมธานีก็ปีละสี่ครั้งอ่ะ ห้ามั้ง
นี่ต่อไปต้องซื้อเป็น
ทำไม ทำไมมีภาษาไทยด้วย
ขอไป เป็นการร่วมมือการช่วยเหลือของคนไทยค่ะในช่วงเขื่อนแตกแล้วเขาจะเอา
อ๋อ อ๋อ
นู่นนู่นนู่น
ของมาบริจาคที่นี่มันมาไม่ได้
ดูสะพานฝั่งโน้น
อ๋อ
อันนั้นเป็นสะพานเก่า
อ๋อ มาบริจาคของไม่ได้ไทยก็เลยทำโอเค
ใช่แล้วทีนี้พอในช่วงที่หลายๆประเทศเข้ามาช่วยเวลาจะเอาของเข้าไปอย่างเงี้ยมันยากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะไปเริ่มแบบ
ลูกระเบิดตัวเนี้ยไม่ใช่ก้อนดินนะ
พวกนี้อะไรต่างๆมันยากเขาก็
อ่าอ่า
แสดงว่าคืนมันนอนอยู่ตรงเนี้ย
เลยทำใหม่
เพราะว่าตอนแรกนึกว่าธงฝรั่งเศสแล้วก็ของบ้าน
บางหมู่บ้านเจ้าของบ้านก็มาซ่อมบำรุงเอง
ถ้าเขาไม่เสียหายมากเขาก็มีมาอย่างเงี้ยเพราะ
เพราะว่าเขาสร้างให้
ก็แบบ
เพราะ
ตรงนี้แล้ว
ก็แบบ
มันซีด
แต่ตรงนี้เป็นที่ของเรา
ที่ไทยช่วยเขมรเนี่ย
อ่าอย่าง
ถ้าเราอยากเนี่ยเราก็มาซ่อมแซมมาต่อเติมเอง
อืมนี่มีบางส่วนกลับมาอยู่แล้วนะครับ
เขาสร้างให้แล้วเป็นที่
ของเขาอยู่
ใช่
สร้างให้อยู่อาศัย
อืม
ก็ให้อยู่เป็นที่ของเขาเป็นที่จัดสรรไปเลยแต่ว่า
แต่ไม่ได้โอนโฉนดไม่ได้โอนอะไร
อันนี้ไม่มั่นใจแต่เขาบอกว่าให้
น่าจะให้เลยแหละเขื่อนสร้างให้ชดเชยความเสียหาย
ใช่เพราะว่ามันเป็น ชดเชยอ่ะแต่ตัวนี้ก็เหมือนกับว่ามันเหมือนกับเราทิ้งไปแล้วไงแต่ถ้าว่าเราอยากทำอย่างเงี้ยเราก็มาเองใหม่
ก็ต้องกลับมาครอบครองใหม่
ใช่
นี่บางก็คือโซนนี้จะเริ่มเห็นว่ากลับเข้ามาทำ
ใช่ค่ะเนี่ยในโซนนี้ครับ
อ่าโซนนี้เพราะบ้านเป็นบ้านปูนบ้านเป็นหลักแหล่ง
บางทีมัน
เออ ครับ
ทีบางทีมันก็
เนี่ยอันนี้ก็เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่
อืม
มาได้ประมาณสี่ห้าเดือน
นี่ฮะโซนนี้จะสังเกตว่าเป็นบ้านปูนมาก่อนเขาก็จะกลับมาละเพราะมันมีความแข็งแรงไม่เสียหายมาก
แล้วก็อีกอย่างมันไม่ตรงไม่ตรงเหมือนตรงนั้นตรงนั้นมันแบบเต็ม
อืม ใช่ อ๋อนั้นน่าจะต่ำกว่าเนาะตรงนี้น่าจะสูง
ใช่ต่ำแล้วก็มันจะอยู่ตรง ตรงเขื่อนพอดีอ่ะ
อันนี้เขาเก็บเก็บหินขึ้นมาทำไม
กบเก็บหินขึ้นลานไง นะครับ
คือถ้าไปขวามันไปออกหลักกิโลเมตรที่สี่สิบแปดอัตตปือ
อ่า อ๋อตะปือ
ที่แบบพวกออฟโรดชอบเละเละเละมาก
อ๋อ
ขวาเลยครับ
ไปเราเลี้ยวเลยเลี้ยวขวาเลย โจอี้ชอบนี่ลูกอะไรดำๆเนี่ย
หอย
เหรอโอ้หอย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 
เชอรี่
หอยเชอรี่หอยขมเอ้ยหอยโข่ง
โอ้ยสามสิบตันได้เหรอ
ได้เหรอ ข้างล่างเป็นไอบีมสิบสองนะ
อ๋อโอเค อุ้ย น่ากลัว
ไอบีมสิบสองนะเนี่ย
ไทยไทยสร้างก็ไทยสร้างอะข้ามได้อยู่ มามาตีสร้างไม่ไม่มั่นใจ ก็คือสปทเราก็ พี่ครับพี่ครับ
ไปนะครับ
พี่พี่ เดี๋ยว off record มันมีแต่วัยรุ่นด้วยแก๊งนี้
ซ้าย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเขาปัดหลบเองแหละ
มีแต่วัยรุ่น
นี่มีแม่ไว้แล้วอ่อนเลย
ไหนไหนใครเป็นคนคุมเนี่ยไม่ดูลูกน้องเลย
ตอน ตอนนั้นมาเซประมาณสามปีสามปี ค่อยๆไป
ถึงถึงโรงแรม
ทางซ้ายสวยนะ
ถึงโรงแรมกินข้าว
เพราะคนขับ
นอน
ห้าทุ่มครึ่ง
รถก็คนเลี้ยงอยู่ใช่ไหม แต่แกก็แบบ
ช่วยหามามองตรงนี้มีหลายชั้นนะนั่นน่ะลาดลงมาเลยน้ำตก
ไปไป
สวยน้ำตกเยอะจริงๆ แหล่งน้ำอันนี้เทือกเขาอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปข้างหน้ามันมีมีช่อง
เทือกเขาหิมาลัย
ลาดน้ำตกจะลาดลงมาเรื่อยเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย ใช่ อันนี้มันมันอยู่ในเขตของภูไอเขตปากช่องมันอยู่ในน้ำตกตาดเจ็ดชั้น
อ๋อมีหน้า ปากช่องมันที่ราบสูงมันเลยอากาศหนาวไงเราขึ้นไปน้ำมูกไหลเลย
อยู่ที่ มันมันในเทือกเขาของ
เออ อารมณ์บ้านเรา
น้ำตกตาดเจ็ดชั้นตาดขบด ของหลวงของ
สวย ฟินจริงบรรยากาศครับ ไปชมฝนตก อากาศข้างนอก ยี่ ระหว่างยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้าไหมประมาณ เราบินไปพอฝนตก ยี่สิบสี่
สี่
ยี่สิบสี่นั่นมันสถานีวัดนะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน บรรยากาศ ช่างแตกต่างกับเราเหลือเกิน <laughs> เราก็ฟินฟินอยู่บนถนนดำ นี่ครับบรรยากาศฟินมาก
วันนี้กลุ่มนั้นเขาเข้ามาเนี่ยคงจะเละกว่าเราอยู่หรอก
ถูกครับเละตุ้มเป๊ะ
เพราะเขาเออมันฝนตกเขา
น้ำเข้าหมู่บ้านนะครับ เละตุ้มเป๊ะ
โน่นน่ะเขาก็มีที่เล่นอะไรตรงที่สิบล้อ
บรรยากาศถนนฟินตอนมาช่วยน้ำท่วมกันทำสะพานทำอะไรต่าง อันอันนี้เป็นลาดยางบางๆนะครับ
นี่ก็ไม่เรียกลาดยาง
น่าจะโรยโรยถ้าเป็นบ้านเราเรียกโรยกรวด
ไม่ใช่ลาด เออ ลาดแล้วก็เอากรวดเอ้ยเอาเอาหิน
บรรยากาศดูอ่าด้วยความสูงนะครับของอัตตปือของปากช่อง ทำให้ อ่าบรรยากาศมันฟินอารมณ์เหมือนขับรถอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ อ๋อจะเห็นหมอกเห็นเมฆลงมาอยู่ใกล้ๆ
จุดอยู่ข้างใน
เนี่ย บ้านสร้างให้ใหม่
สนามชัยกับสามัคคีชัย พวกนี้มันอยู่ติดไอ้ตรงภูเขาที่เขาทำประมาณหายเขาก็ติดคุกเป็นแถวเลย
นี่ ครับ โซนนี้โซนนี้เป็นโซนสูงเนาะเขาย้ายหมู่บ้านย้ายอะไรขึ้นมาให้
ประมาณสามสี่สิบคนมั้ง ติดคุกอะ พอเขาตรวจสอบแล้วมันอันนี้เขาก็ติดคุก
นะครับ ก็ทำให้ใหม่ก็โอเคนะย้ายอะไรต่างๆ
เป็นแถวเลย
อ่านี่โรงยาใช่ไหม
ใช่ใช่โรงพยาบาล
โรงโรงพยาบาล ตู้ เอ ที เอ็ม ซี อาร์ เอ็ม
ตัน
ตัน
ผมมันลงล่างเลยแล้วก็ไม่จอด
อ๋อเขาวิ่งข้างล่างเขาไม่เกี่ยวกับเรา
ขอบคุณมากมากๆเลยเพราะสะพานผ่านไม่ได้ เสี่ยง
เฮ้ยเราก็เราลงไปกับเขาไหมล่ะ
เช็คโอ้โห เนี่ยอย่าไปยุ่งเขาเลย
เขาอุตส่าห์หลบนะ
เออเขาสาหลบไป
อ่าสำหรับอยู่นี่
เจ้า
อยู่นี่จะเป็นตลาดสนามไส้นะจ๊ะเชิงแต่ก่อนนี่ก็ ส่วนใหญ่นะเขาจะอยู่แถวนี้เนาะแล้วก็เป็นตลาดหมู่บ้านเป็นตลาดแบบชุมชนเวลาเขามีอย่างต่างๆเขาจะมาขายอยู่นี่แต่ว่าส่วนหมู่บ้านที่เราเห็นนั่น
รถไฟฟ้า
เจริญเลย
คือเป็นจุดที่เขาสร้างให้ใหม่เนื่องจากว่าเจอตอนอ่าเขื่อนแตกค่ะ
ตะปือ
แล้วก็อยู่ที่จังหวัดอัตตปือนะคะเขาเอ่อจังหวัดนี่คือหมายถึงแขวงเนาะ
นี่ละอาทิตย์
ก็คือจะมีอัตตปือนี่จะมีอยู่ห้าเมืองด้วยกันค่ะ จะมีเมืองชานชัย
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือสำหรับอัตตปือเนี่ยแต่ก่อนนี้ไม่มีใครอยากมาทำงานที่นี่เลยเนื่องจากมันจะเป็นจังหวัดผ่านหรือว่าเมืองผ่าน ระหว่างอ่าแขวงจำปาสักจะไปเวียดนามนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือถ้าคนไหนในแต่ก่อนเนี่ยถ้าอยากรับราชการนะคะอยากทำงานอยากบรรจุเร็วเนี่ยต้องมาที่นี่นะคะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เงินเดือนน้อยรายจ่ายสูงนะคะเพราะว่าพวกอาหารการกินอะไรต่างๆเนี่ยส่วนมากจะมาจากแขวงจำปาสักแล้วก็มาจากเวียดนามค่ะ
อืม
แต่ที่นี่หลักๆของเขานะคะรารายได้ตอนนี้นะคะหรือว่าอันที่ทำรายได้นำเข้าจังหวัดของเขาเลยก็คือบ่อทองนะคะ บ่อทองที่อัตตปือนี่คือเป็น หนึ่งในอาเซียนเลยนะคะ ใหญ่ที่สุดในอาเซียนค่ะ
ยิงกันเอง
ตรงนี้แต่ก่อนก็เป็นศูนย์พักพิง
ใช่ค่ะ
พี เอส นะครับเราวิ่งอยู่บนทอสิบหกเป็นถนนที่ดียกขึ้นสูงหลายเมตรเลยแหละ ก็เชื่อมต่อไปละไอไปเวียดนามเนาะไปเวียดเนาะ
ค่ะ
ผ่าน ก็เลยถนนดีหน่อย ถูกบังคับให้ดี เชื่อมต่ออาเซียนครับ
ถ้าเราเข้าไปถึงในตัวเมืองนะคะ หรือว่าตรงที่ปั๊มปตทที่เราจอด เราก็จะไปประมาณอีกร้อย
ควายควายควาย
ร้อยยี่สิบแล้วคนไม่ชอบธรรมชาติหรือว่าแบบ แบบชิลๆจริงๆเขาก็บอกมันเสียเวลาเสียน้ำมันอะไรต่างๆเยอะเพราะว่าระยะทางมันไกลค่ะ
นี่นะฮะบรรยากาศท้องทุ่งนา
กึ่ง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 แถวบ้านเล็กแล้วนะ บ้านเล็ก
ครับ
คือคล้ายๆแถวโคราชสุไอ สุรินทร์อะไรพวกนั้นเนาะ
โอ้ยมันไม่มีอย่างนี้แล้ว
ไม่มีแล้วเป็นทอ
เหรอ
สิบแปด เอ นะท่านผู้ชมผมอ่าดู จี พี เอส มันตัวเล็กเนาะพอดีขับรถ เป็นทอ สิบแปด เอ นะครับอัตตปือทางก็คืออัตตปือเป็นทางผ่านนะครับ จากปราสาทไปเวียดนามหรือสปปลาวออกสู่เวียดนามนะครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบก็สมัยก่อนก็เปรียบเทียบเหมือนเชียงรายนะเมื่อก่อนที่ทางเชียงรายใครจะไปซื้อไปหานี่โอ้ไม่มีใครอยากไปเพราะว่า มันเป็นประเทศชายแดน ครับ ประมาณนั้น แล้วก็เหมือนณปัจจุบันก็น่าเหมือนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปก็คือ ได้อายุราชการคูณสองเท่านะแต่เมื่อก่อนนะแต่สมัยนี้ก็เหมือนกันหมด
อืม
นะครับ
สวย
นี่เล่น
ภูเขาที่นี่นะครับสวยสวยใช้คำว่าสวยได้เปลือกมากแล้วก็มีน้ำตกนะครับ ตลอดเวลาถ้าท่านไปใต้นะครับเคยวิ่งถนน ขับลงใต้ก็จะเห็นว่า มีน้ำตกที่ไหลลงจากเทือกเขาทิวเขาใหญ่ๆนะฮะ คือน้ำตกเหงาเงานะถ้าเป็นที่นี่ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของลาวใต้เลยครับ เพียบ
วิ่งชมบรรยากาศครับ ดีครับไปชิวๆอย่างเงี้ย อากาศดี บ้านเรามันไม่มีธรรมชาติขนาดนี้
เรา ดี ไอ วาย ง่ายต่อรถของคุณ เราอุดหนุนแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น เรารีวิวรถยนต์ที่เราชอบเรามอบแต่สิ่งดีๆเรามีเพื่อนท่องเที่ยว เรามีมิตซูไททันซบที่เป็นพระเอก แอดมินชื่อนายเพื่อเขามอบไปตายโย เราเรียกสุน พักทางว่าเยอลี เราเรียกเพื่อนเพื่อคนดูว่าเดอะพีเพ เวลาตกใจเราร้องเออวิว เวลาลุยอาจยายอเวลาอยู่เพื่อนจัดครับจัด เรา มีความสุขที่ได้เดินทาง ความสุขเอาคือการขับรถเที่ยว
ตามสิบตันนะครับ ลักษณะมองอาจจะเริ่มเข้าใจสะพานที่นี่ละ ถ้าอันไหนไทยทำจะเป็นแบบหนึ่ง ถ้าเป็นอของพื้นที่ทำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง คือเห็นสะพานเยอะๆสะพานหนึ่งสะพานสองสะพานสามอ่าสามสะพานมิตรภาพอะไรต่างๆ ที่ทำนะครับ ที่ไทยทำให้ก็คือ อ่าหลักๆเส้นที่ มีมาน้ำตกเซพระเซปองลายเนี่ยก็คือเป็นการสร้างสะพานข้าม นะครับ ควบคู่หรือแทนสะพานเก่าที่เป็นสะพานไม้ผุๆพังๆเพื่อเข้าไปช่วยเหลือนะครับ ก็สร้างสร้างแบบเร่งด่วน แข็งแรงมากประมาณนี้ครับ สวยๆภาพสภาพบรรยากาศนะครับ โซน เลยน่าจะเลยสนามไซมาสักพักแล้วเนาะ น่าเข้าใกล้อัตตปือเข้าไปทุกที
ใช่ ประมาณ สิบโลยี่สิบกิโลเนี่ย
อ่า ประมาณนี้ครับ อ่าทอสิบแปด เอ ก็ถือว่าเป็นถนนหลักเส้นหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นลาวเหนือก็ทอสิบ สาม เอ นะครับ ส่วน สี่ เอ ทอ สี่ เอ สี่ บี อย่างเงี้ยก็เป็นถนนยุคใหม่ละ เป็นถนนที่ทางไทยทางอะไรร่วมกันสร้างเอกชนสร้าง ก็จะเป็นถนนที่ดีกว่า นะครับ ก็จะออกสายบุรีออกสะพานท่าเรือครับ บรรยากาศสวยครับ วิ่งชมวิวเมฆหมอกมาล้อเล่นอยู่ข้างทางวิวเป็นล้าน อาจจะไม่ได้สูง หมอกจัดๆแบบปากช่องนะ ปากช่องนี่ปากช่อง จำปาสักนะครับ ปากช่องสปปลาวนะ ไม่ใช่ปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแล้วนะ แต่สภาพภูมิประเทศภูมิอากาศเหมือนกันเด๊ะเลย อากาศหนาวเย็นทั้งปี อากาศดีๆเหมือนกันเลย
ของส่งน้ำอ๋อต้องเขื่อนอยู่ข้างบนนู่นสิ
ใช่ นั่นแหละสายนะครับ
โบลาว
เออเพราะความมันผ่านตลอด <laughs> ปิด
โอ้มองดู
สวย
บึกบึนน่าดู
โอ้ปั๊มปั๊ม
มันถึงจมสนิทไง
ขวาผ่านตลอด
ซ้ายว่าง ยาวโรด
วันนี้ผมเก่งแล้วนะ ขวาผ่านตลอด
อืม
อืม
เมื่อวานยังขวาขวายังงงอยู่
<laughs>
เดี๋ยวตอนกลับไปไทยนะขวาขวาอะไร
เดี๋ยวเราแวะเข้าห้องน้ำปตทกันก่อนนะคะ
ปทปทปท ปั๊มเล็กเข้าปั๊มเล็กก่อนปทเล็ก
เปิดสอนเลย
นี่ปทเล็ก
เข้าปตทเล็กให้เรียบร้อยนะครับ
สายมาเด้อ
เออ
เขาไม่ได้ผิดนะเลนนะ
แค่สามวันพี่นายอย่าชินนะ
เดี๋ยวพอกลับบ้านเรางงอีก
ระดับไหนแล้ว
เอาแล้วเส้นนั้นเอาแล้วเอาเส้นออก
เอา
เอาไปโลกไปละ
ออกแล้วเส้น
ไม่สน
ไปละปัก
ดูป้าดูดู
ดูทะเบียนด้วย
ดูทะเบียนผมซะก่อน
ไม่ใช่ว่าชินหนทางอะเริ่มชินนิสัยคนลาวแล้ว
นี่ปั๊มปตทนะ ผมจะบอกให้ก็ อันนี้กาซวนเนาะ กาซวนดีเซลก็คือสิบเก้าอ่าสิบเก้าพันกีบ ใช่ไหมเขาอ่านเขาเรียกว่า
พันแปดร้อยกีบ
สิบเก้าพันกีบแปดร้อยก็สามสิบบาท
สามสิบบาทใช่ครับ
ถูกกว่าเรา ถูกกว่าประเทศไทยเกือบสองสองบาท
สองบาทสองบาท
สองบาท
บ้านเราสามสิบสอง
น้ำมันเดียวกันด้วยนะ
ใช่น้ำมันบริษัทเดียวกัน
ดีเซลร้อยด้วยนะเฮีย
ใช่ของบ้านของเราจะเป็น บี หก ไอ้ บี สาม
บี ห้า
บี สาม
บี ห้า
บี สาม
ห้าห้าสามไม่ทำแล้วใช่ห้าห้าหมด
สามบาท
หกหกสิบสี่พันกีบสองพัน
ไม่ใช่
น้องน้องเขาเขาพูดพูดพูดเลย
หกร้อยสี่สิบ
เขาเวลาพูดเป็นเท่าไหร่หกร้อยสี่สองพันกีบเหรอหรือไง
เป็นเงินลาวหกแสนสี่สิบสองพัน
อ๋อบอบอเวลาว่าวย่อนะ ห้องยอก็ อันนี้สมมติว่าสิบเก้าพันกีบเป็นวะอันนี้ห้องอย่างหกหกร้อยพันกีบบ่ อ่าหกแสนเอาเติมน้ำมันหกแสนสามสิบสองลิตรหกร้อยสี่สิบสองพันกีบ
หกร้อยสี่สอง
อ่าโอเค
สี่สองพันเนี่ย
ใช่อันนี้ตกลิตรละสามสิบบาท
ได้
เป็นดีเซลร้อย
ได้เติมเต็มถังเก้าร้อย
นี่เต็มถัง เต็มถังเก้าร้อยเจ็ดสิบสองบาท
ได้ดีเซล
ก็คือ แต่อันนี้มันแค่ครึ่งถังไง เราไม่ได้แบบทั้งหมด
จากที่เราวิ่งในตั้งแต่ตั้งแต่
พูดก็เลยบอกว่าพูดถึงขับรถเที่ยวในลาวถูกน้ำมันถูกกว่าขับรถเที่ยวในไทย ใช่ครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ